สบายดีทุกค
สบายดีทุกคน
นมาอาบน้ำเนี่ยทุกคนนี่
เนื่องจากว่ามื้อนี้น่ะอากาศร้อนร้อนแล้วก็คือเห็นเท่าน้ำเซลแล้วเนาะทุกคน
อืม
ร้อนคือยามแล้งแบบเดือนสี่เดือนห้าแต่ว่ามันมาลงน้ำก็เย็นคือเก่านะทุกคน
เย็นน้ำเย็น อากาศร้อนตอนน้ำเย็น
แต่ว่าอยู่ เอออยู่เฮิรนน่ะร้อนร้อนอบอ้าวแฮงทุกคนแบบ
ต้องได้เปิดพัดลม
เหือไหลเออจงได้เปิดพัดลมแล้วก็แบบมันเฮิรนเฮาเป็นหลังกะสีแน่ทุกคนคันลงอยู่หลุมก็แบบมีร้อนไปเลย แต่ว่ามื้อนี้น่ะร้อนสุดๆเลยมื้อนี้นะแต่น้ำน่ะเย็นเย็น
คือเห็นน้ำเสียเยอะมาเอาอาบน้ำเสียเยอะเยอะว่าอันเซเยอะมาอันดำโหอยู่น้ำเสียนะทุกคน
มาแซ่ออนเซ็น
ก็เลยชวนเด็กๆน้ำมานำทุกคนนะสองคนสาดำกับอันบานุ่นมานำ
ตั้ง ตั้งใจว่าสิมาสะเขียดนะทุกคนสะไปสิบบ่อนไม่ได้จักตู
สะฮ้อนที่ทุกคน
มันคือสิบ่แม่นแนวเฮา
คือแต่คือแตนสะเคตั้งแต่ไม่ได้จักโตเลย หามาเอาเมื่อนะค่อยสะค่อยได้สองตัวทุกคนแบบสะเล่นๆนะไม่ตั้งใจจะมาเอามันนะทุกคน ตั้งใจจะมาเอาผัดไม่ได้ ตีนกะไม่ได้คุกเลย
ฮุกข้ามดำเอาก่อนทุกคน
นั่นนะ
ฮุกขี้เฮยขี้ไข่เอาเอา พอไม่ได้ฮุกขึงแล้วนะ มื้อนี้ก็มาแต่เว้นนะทุกคนแบบ พอมันฮ้อนเฮาแบบว่าแล้วแล้วก็เฮาก็แบบเฮ็ดกินเพิ่นแล้วเฮาก็สิมาแล้วทุกคนเพราะมันฮ้อนแต่มาก็น้ำกันเย็นนะ
อืม
น้ำมันบ่ได้ฮ้อนคืออันเฮาคิดแบบว่าเย็นจักหน่อยนะอันนี้มันก็เย็นค่ำวันนี้ เออทุกคน เลขอันนี้บ่มื้ออื่นน่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตอนนั้นก็มีแซ่อีกควายอยู่มาแซ่ตอนนี้
ไปดูดินเลย
หัวขี่แบตเตอรี่แล้วมันมันเป็นยัง
โอเค สิไปตะลินบ่ ควายเนี่ยเป็นตะลินตอนนั้น
อืมมีมาบนเฮา มาแซ่บนเฮา
อือหือ นี่มีเสื้ออยู่ผู้ดังนี่นะแต่ละตัว
เป็น
ไปแข่งต่อนี่แหละตัวนั้น
มันใส่
เอาตัวไม่อ้างมันตัว
อืมทุกคนเจ็บ ทุกแรงก็ไม่ได้ให้ไม่ออกเลย อือหือ เหมือนเดิมเลย
มันกิน
แป๊บนึงทุกคน
อะไรอยู่
อืมมันเหนียวมันชี้เสื้อเขาแล้ว
เอาแม่ปิน
ไอ้
ขดินจะโดนเลิก
บางอันก็ฮุกได้แบบเมื่อหลายปีแล้ว อันตัวที่มันฮุกคักนะมันหักแล้วก็ยังเก็บไว้อยู่ทุกคน อันนี้มันเยอะบาดผิว นึงยังแข็ง แต่มันฮุกมันฮุกโอ้ ขอโทษนะน้องที่มันฮุกนาน
อืมไปเลยย้อนตะเล่นกันนี่
เออ โอ้ตกใจนี่
โอ้เอาไอ้ทุกคนเอาดีไซน์พวก นี่
อืมเมื่อพร้อมขึ้นมาสครับผิวแล้วทุกคน นี่อืมคนเก่าคนอื่น
เอาแล้วไป
รู้เวลาจริงๆเลย ที่เศร้า เดี๋ยวน่าจะเล่นนะมึง ก็ก็ ครับอยู่มันออกหรือบ่ได้ทุกคน ยังมันละกามกะเก่าจังมันสิออก
อืม ไม่ว่าสมัยแม้แต่ก่อนนะไปอาบน้ำเลยคนเขาใช้เอา เอาเนี่ยมาคัดผิว เอาสะออกอยู่ ขีดมันก็เป็นแบบอันนี้มันไม่ได้เคยไปเลย
ฮุกเล็บก็ได้ทุกคนอันนี้ ฮุกเล็บเล็บเล็บขี้ไข่เล็บก็ออก
วู หือ
ก็เลยฮุก
แบบนี้
ลึกอะไรอยู่นี่นะ
อืม
เพียงเอว
ใส่ดีบ่
อืม
เพียงเอว ทำดีมากับ
ก็เลยไปโทษไปสิ ตอนนี้สิไปโทษมาละ
เอ้าเป็นเด็กน้อยเราต้องส่งเป็นเรื่องธรรมดาปกติ
แบบบิคิดว่าตัวเองสิแบบขาวอยู่นะย้องตัวเองเลย แบบตอนน้อยเนี่ยเห็นผู้สาวเขาที่แบบเป็นรุ่นเอ้ยทุกคนแบบ เขาคือขาวเขาได้เขาคือแบบดำมีแต่ขี้เหอะขี้ไข่แบบนี้เนาะ แต่ว่าตัวเองเยอะมากเออแบบ ขาวคือเขาอยู่ ขาวอยู่นิดนึง
เอง ย้องตัวเอง
ขาวอยู่นิดเลย แล้วก็เอาดำให้เลยทุกคนแบบ อันไปไปตลาดอยู่เมืองอัสสัมพรเนาะแล้วก็ แบบเขาเขาดึงแบบเขาเยาะทุกคนเขาขอว่าแบบเขาจะได้ชุบคอยนะแล้วอีเมลว่าเฮ้ยจะได้บอกแบบมีแต่ขี้ไข่คอไปเลยทุกคน
เกิดตอนยังนะพวกตอนนั้นข่าวนะได้แต่นั้นเขาก็ไม่ได้อันทุกกระปกแค่นั้น
แบบมีขี้ไข่แบบสายคอแบบนี้เลย
มีนะดูดิ
แล้วก็
เขาว่าเขาว่าเขาก็จะเป็นนะเป็นลูกฝาแฝดเขาดึงเอาแล้วก็ให้แบบนี้
ให้แบบขึ้นว่าเขาเฮ็ดอะไร
อืมอยู่ใส่เฮาสีงามเขาเป็นตาแพงตัวอย่างน้อยนะ
ลงตัวเองว่ะ
เขาเขาจังดึงเขาจังเยอะขนาดนั้น
มันก็
ทั้งที่เฮากับพี่เลี้ยงกับเขา
มันก็คำว่าทุกคนโอ้ยยากก็แบบเขาเยอะเป็นพี่สาวก็ยากแล้วไปแล้วยาอะไรมันนี่ยังบ่นนทุกคนเลยแบบขี้ไข่เขาออก
มีผู้เยอะเด้อเขาไปเลยเยอะไอ้เพ้อ ผู้ชายไม่ผู้หญิง
ผู้ชายเขาไม่เยอะบิ๊กแต่คือโป
อืมใช้ใช้ขีดธรรมชาติ
สครับธรรมชาติ
ที่มีหลายมากมาย
ว้าว
อืมนี่
เอามาแล้วผม เจ้าของเลย
หกสี่แล้วนะทุกคน
เรื่องอันนั้นเนี่ยนน ลองเห็นกันว้ายหนาว
ไปจอนใหม่กัน
หนาว
เดี๋ยวเขาสิเฮอสักเทาฮุกต่อเนาะ จะในเราก็สิให้เนาะเพราะว่าเราออกมาแล้วก็เขาก็ฮุกผู้เดียว
หูโตอยู่เสร็จแล้ว
เอาค่ะกะหึ่งหึ่งฮุกเธอนึง
สครับสครับพิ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 บ
อ๋อเป็นไงอะไรมาเนี่ย
ที่ดินแก้
น้ำ น้ำอ่างอยู่โขทุกคน
สครับไม่ต่างที่
เขาขังไว้แล้วก็น้ำแบบนี้ก็
เขาขาว
นักเรียนน้อย แต่ว่ามันก็ไหลอยู่เลยทุกคน
แบบ
น้ำท่านได้น้ำน้ำท่านได้คาดว่างนะ มันยังไหลน้ำเซ
เลิกเลิกมือมือมือ
เซจำพรเลยทุกคน
คะแนนคะแนนคาดหวังปีเป็นหน้านี่เนาะ
ปีน
เป็นมา อันนี้ก็ได้ไม่ได้ละ
ว้าว มึงนะ นี่ มาพูดบ่มีหุกนะต่างเดียวแห้ง
ทางทางนี้ฮุก
เออ ต่างความต่างนะ
ต่างว่า ต่าง
ฮ่าประเดี๋ยวฮุกแล้ว
ขาวด้วย
มันขา
ขาวธรรมชาติขาวธรรมชาติ
เอาแล้วมันกาม เอ้าเสียงเจ็บ
เฮ้ยขาวขาว
มีมีอยู่กี่ไข่กาไม่ตีนะมันครบนี่มันออกอีบ่
ยืน
อ้าว ไว้ละ
คุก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 
ลองมันตก
ได้ฮุกใหม่ละ
คุกเข้านะปะไว้ขาวนะ ปะไว้ยังเธอสิบชั่วโมง
เออน่าแทะก็มี
มึงอาจจะเป็นสีขาวเป็นเลย ทรงมึงจะท่าไม่ทัน แต่มันเป็น
สิเก็บเอาหินนี่มันแหลกๆอยู่มือฮุก
นี่ค่ะนี่ขาวเราเตะดีเป็นเลยอืมนี่คือขาวเลย
เออ นั่น
เดี๋ยวมึงน้ำเตะเลย
ฮุกคอนะทุกคน
เนี่ยอ่อนเนี่ยขึ้นมาแสดงใกล้ๆ
ฮุกเนี่ยแห้งเลยมันจะออก
โอ้ย ต่ำ น่าขึ้นมาได้ไง
อ่าเถอะนะคุณน้องมันขาวแล้วก็ฮุกเลยเลย
เบิ่งเวลาอ่อน
โอ้ขาก็เป็นเขา โอ้ได้
นี่ไปหูบอกเขาน้องนี่กะ
ลองฮุบดินเออเออฮุบดิน
ค่ะ ไม่เป็นไรฉันขาวอยู่แล้วใช่ไหม
ลอง แต่ฮุบย้ำมันก็ โอ้มันเป็น
ใช้มือดำเล็บกระดำ
ทำนะ นะเลย
เออสเปกอันกาอยู่ตีนนะ
มันลี
เออ
ให้มันกามกะเข้า
ว่ามันอ้อมันมีอันดำๆอยู่ตีนเท่านี้
เลี้ยวฮุกเด้อ
ดำได้ฮุกนะมัน
โอ้ย
โอ้
ไม่ได้ เอาเลยมันกล้ามน่ะเอาเอานั้นเลย เดี๋ยวพ่อเอาที่พ่อนะ เยอะ
สิมาสิเอามื้อหน้าสิเอากระปุกมาหกเอาคดีนี้มือขัด
อือหือ
เนี่ยมันกี่ไข่ออก
ถ้าครับดูต้องทุกคนที่ดินชาติเรือน
ไม่ต้องเสียเงิน ไปลองน้ำก็
นี่ นุ่มผม
อืมขึ้นมาเสมอเถอะ
หัวแดกกาแฟ
อืม
เนี่ย
ทางพวกข้อนะ พอกับว่าหาอยู่หากินทุกคนหาป่าหาไปตามมื้อนี้นะตามเสนะวานนี้เขาตึกกิลุง
มันเบื่อ
ทำไมมู
อืม เนี่ย เสือ เออ เอาเนี่ย อืม อันนี้เรียนเลย อืม พวกเขา ไม่ใช่แล้วหรอ ทางทางไปเลย
เฮ้ย
เดี๋ยว
ดี
เดี๋ยวตามนะ ดำกระดำก็ไม่มีที่ไฟก็ต้องไฟได้
นะขึ้นอันนี้อันนี้นะ
มาแน่ดามากินกันได้พอ
มากินได้ปะ ลูกหลังได้ปะเนี่ย
ได้ละ
เนี่ยลุกแล้ว
เอาเอ้ยพวกก่อน
ไปของลูกก่อน
มามา
มันสะดุดเออกินนี่นะ
มามา อืม
มื้อนี้เป็นมื้ออาบมื้ออาบน้ำใหญ่ทุกคน ต้องแบบอนามัยตัวเอง
แจ้งกลางป่าง
เพราะว่าอัน อาบมื้อนี้แล้วมื้ออื่นได้จ้ะ
โกมเดย์ตลอด พอแบบกลางเว้นนะมันแบบพ่ออยู่นะทุกคนเพอเพอนะฮ้อนแบบ ฮ้อนแบบคือเดือนห้าเดือนเดือนสี่เดือนห้านะ กลางเว้นนะแต่ค้ำมานะปอทุกคนนะ
ดีหาอาบน้ำตื่น
ล้างหน้าก็ แล้วพวกหลังขึ้นได้เด้อ
เออกูทำด้วยจะได้หูหึง
มันโฉปีแล้วกู
อืม
ต้องเอ็ดอัน
ไอ้ขาก็
อนามัยก่อน
เลยดำมา
มีใบบุญนี่ โอ้
ขอโทษเด้อ
เอาอันกู
บ่
เอาไปจ้ะ
ตะข่ายตีพองทิ่มพองน้ำไปแล้ว
เฉพาะเช้านี่หายไปเห็น
บ่ค่ะทิ่มกันนี่
เจอเขาจะละ
ทิ่มเผลอ
อืม
แต่เพื่อนนะ
คือเป็นคนนะ
ดีรู้จักลืมคือว่ามันเป็นวันยุ่งมายากเอง
เอามาได้สบู่นะสบู่อาบไหม
แล้วนี่นะตัวพวกนี้ นาย การจะได้การจะได้ การจะได้ทำบ่ การจะได้ให้
นี่กระเป๋า
โอ้ย
อืม
ดี การการจะได้ ให้ดี นี่เก็บการอนามัยให้ดีแล้วเนาะ
อืมนากับแบบ
เรื่อง เรื่องอ่านไม่ออก
อืม
เห็นละลายมากของเป็นสภาพ
คุณขาเอ้ยมันเอ้ยนี่
อืม
มาถึงก่อน
อืมทุกคน
ว้าว
มันไม่ได้หนาว
สดชื่นสดชื่น
เอ๊ะ
มันสดชื่นสดชื่นใช่ไหม
ลืม ไม่อะไร อืมอืม
ไม่ฮุกรังให้แน่มั้ย ยี่ฮุกสบู่
ฮะมันมีอะไร
อืมมื่นตาซื้อสบู่ก็นี่
เรื่องแต่ดิ้นแต่แบบ
สบู่เข้าตา
ไหวหนาว
มันเป็นแบบ เจ็บตานิดนึง
มันตาสนามก่อน น้ำพุกก่อนไป
นะฮะ
ไม่ใช่สบู่นะ ซื้อเลิกเสีย
พุกไปดำสบู่นะ
ไม่ดำ
พี่เคยดักได้ละ
อืม อยู่ตากันนะ
ไม่ใช่ดีป่ะ
อ่ะเร็วๆโอ้โห
พี่หลังมาตี
เปลี่ยนหลัง
อ่ะกระตั้งพู เธอกระตั้ง เออพูดตอนนี้ก่อน ว้าว มันไม่ออกเลย เดี๋ยวรอไปก่อน
<laughs> ว้าวอะไร
อย่าสบู่ไม่ได้เอามาเว้ย
โอ้
บอ
มีแต่ยาโนดเว้ย
มาเป็นกระสะแล้วเดี๋ยว
มันมา
อยากมีชาบ่ ไม่ได้มาค่ะ
แบบปีดำเนี่ย
จำบึดจำบึดจำบึด
โอ้เจ็บปุ๊บแห้งก็เนาะ
ไม่ออกเลยนะ
มือเสื้อขึ้น ปุ๊บจะทางเทิงนี่เนี่ยทางเทิงนี่ ก็ตอนกลางกลางหลัง
อ๋ออยู่ทางนี้
อ่าน
คอคอเขาคอดำบ่
ดำ
ดำ
เออออนแล้วออนแล้ว
อืม แยน
โอ้โอ้ป่ะ
อืม
โอ้
บ่แม่ ตามเถอะ
หวานอ่ะ
อืม การเถอะ
การมัน
อืม
การอ่าน
การเถอะ
การอ่าน
ผิด
การมัน
ผิด
การล้าน
ผิด
กาลา
ผิด
กาลา
ผิด
กามา
คอเลย
กาลา
แถวนี้อย่าง
การ
กลางนี้
อ้าว
คือมันรูป
น้
ถือเถอะ กูบอกโอเค
ำน้ำมันนอนโอเคอ่ะ
โอ้ยมันอยู่เทิงมันเย็นค่ะ กับไปทอง
น้ำหวาน
ทุกที่เลย
เขาต้องหาคุณ
ยำน้ำมันเจ็บเลย อ๋อ นั่นอ๋ออยู่ที่แค่นี้จริงออกมา ไม่ลืมมันละสิ
เหรอ
เอาละ ออกอะไร
ขึ้นน้ำ ไม่ใช่
อันให้ฉันหน่อย อ่าแต่หลังฉันทันไม่เปียกเลยนะ อ๋อ วนวนไปเรื่อยๆ วนวนไปเรื่อย มาเลยฮุกฮุกลำไปลำมา ลิ้น นี่คือสิวอี เถาะใครบอกฮุกสบู่ดีแล้วทุกคนฮุกแล้วบ่ละสะเถอะ ยัง อ๋ออันนี้ก็ฮุกแล้วแล้วดิ ชุบมากินนะอ่ะไปตั้งคุ ฮุกเล็บก็เล็บดำดำ อ่ะซุ่มลงก็รอดละ <laughs> ไล่เดี๋ยวนี้แล้วทุกคน มาพระมันห้องมันเล็กดี โอ้ยขี้หุ่นผ่านนี้นะ อืมอ้น ติดด้วยมือ แช่อ่างเซน ออเซน แอะอ่างออเซน จินตนาการนะ จินตนาการเก่งๆ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยkita lah cia. Saya kita lah cia dong. Kita kita lah cia.
โอ้ยตอนนี้เลิกดีทุกคน
เห็นไหม
แล้วทุกคน ดูเลย อาบน้ำเย็นห้ากายที่ได้แข็งแรง
เอ้ยเอ้ย
อ้าว ขึ้นแม่ไปสมบูรณ์นะนะขึ้นแม่
โอ้ยหนาว
ไปไป ไปขึ้นมามา ทุกคน